งานนี้เป็นงานเครนยื่นตอกครับโดยบริษัทเมธาปั้นจั่น วันนี้เราตอกที่ตลาดไทยครับ เป็นงาน ทำ เขาเรียกอะไร บ่อบำบัดน้ำเสียของตลาดไทยครับ ตอก2ตับครับตับโน้น9ต้นครับตอกเริ่มงานเมื่อตอน10 โมงของวันนี้ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ16 นาฬิกานิดๆ ก็จะเอาภายในวันนี้ครับเหลืออีก2ต้น ทั้งหมด18ต้นครับ เราใช้เครน1ตัวโคบูมคอยาว1ตัว แล้วก็ขับด้วยกำลังของ PC 60คันนี้ครับมันเป็นรถเก่า ติดไม้มันติดแล้วคือนั่งร้านเราทำเอาไว้เฉพาะแค่คนเดินครับ แค่คนเดินคนประคอง ได้ฮะ ติดไม้ครับติดไม้ เราต้องใช้แมคโครเพื่อปรับดิ่ง ตอนแรกเราใช้ตัว เครน หย่อนเสาเข็มก่อน พอหย่อนเสร็จเราก็เครนหย่อนตุ้มตอกฮะ เป็นระบบไฮดรอลิกครับ สามารถยื่นตอกได้ครับ ตัวนี้ใช้ตุ้ม3 ตัน งานนี้ต่อระดับครับเพราะนั่งร้านเราทำแค่2 เสาเอง ไว้แค่ประคองเสากับไว้ให้คนเดินได้ น้ำตัวนี้ บ่อตัวนี้ลึกประมาณ6 เมตรครับ เรา ลึกลงจากระดับประมาณ3 เมตร เป็นงานแรกของเราครับ ลูกค้าท่านใดสนใจงานประมาณนี้ ติดต่อเราได้ครับ บริษัทเราตั้งอยู่ที่ชลบุรีครับ อำเภอบางละมุง แต่รับงานได้ทั่วประเทศครับ